ยอแด่พระองค์
แด่พระองค์
ขอสรรเสริญเยินยอแด่พระองค์
แด่พระองค์
ขอสรรเสริญเยินยอแด่พระองค์ ราชาธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร์
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
ยาโคบเป็นบิดาของโยเซฟ พระสวามีของพระนางมารี พระเยซูเจ้าที่ขานพระนามว่าพระคริสตเจ้า ประสูติจากพระนางมารีผู้นี้ เรื่องราวการประสูติของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นดังนี้ พระนางมารีพระมารดาของพระองค์มั่นอยู่กับโยเซฟ แต่ก่อนที่ท่านทั้งสองจะครองชีวิตร่วมกัน ปรากฏว่า พระนางตั้งครรภ์แล้วเดชะพระจิตเจ้า โยเซฟคู่มั่นของพระนางเป็นคนชอบธรรม ไม่ต้องการฟ้องหย่าพระนางอย่างเปิดเผย จึงคิดถอนมั่นอย่างเงียบๆ ขณะที่โยเซฟกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็มาเข้าฝันกล่าวว่า โยเซฟโอรสกษัตริย์ดาวิด อย่ากลัวที่จะรับมารีเป็นภรรยาของท่านเลย เพราะเด็กที่ปฏิสนธิในครรภ์ของพระนางนั้นมาจากพระจิตเจ้า นางจะให้กำเนิดบุตรชาย ท่านจะตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู เพราะเขาจะช่วยประชากรของเขาให้รอดพ้นจากบาป เมื่อโยเซฟตื่นขึ้น เขาก็ทำตามที่ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งไว้ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องที่รัก วันนี้เป็นวันพิเศษ เป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งของวัดของเรา ที่น่าจดจำและบันทึกไว้ ก็คือ เรา ฉลองวัดพร้อมกับมีการ เสก ศิลาที่จะ เริ่มต้นในการก่อสร้างวัดใหม่ และ พี่น้องก็ ให้ความสำคัญ พากันมามากมายวันนี้เพื่อร่วม เป็นหนึ่งเดียวร่วมยินดีกับพี่น้อง ชาวดอนทอยหนองสนุก ในการฉลองวัดและเริ่มต้นการสร้างวัดหลังใหม่ เพื่อถวายเกียรติพระเป็นเจ้า และที่น่าจดจำก็คือ เรา เริ่มการฉลอง ใต้สายฝน นะ เวลาที่ นั่งรถ คุณพ่อนั่งเกวียน แล้วก็มีขบวนฟ้อนรำอยู่ข้างหน้า พ่อก็อดสงสารไม่ได้ เห็นฝนมันตกแรงขึ้นแรงขึ้น ใจหนึ่งก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องลำแล้วเดินเลยเดินเดินเดินไป แต่อีกใจหนึ่งก็บอกว่า สู้สู้ ลูกพ่อ อ่า ลูกพ่อยวง ดอนทอยสู้ไม่ถอย <laughs> ในใจพ่อก็บอกว่าสู้ พวกเราเปียกพ่อก็เปียกด้วยคิดในใจอย่างนั้นแหละนะ แล้วก็ พวกเราก็แห่ไป ไม่มีหยุดเลย นะแห่ไปจนมาถึงบริเวณที่จะสร้างวัดใหม่ ใต้สายฝน ก็เป็นการฉลองวัดที่ Amazing นะเราเรียกว่า Amazing ดอนทอยนะสำหรับปีนี้ แต่พ่อก็เห็น ความน้ำใจของพี่น้องนะ ที่ทุ่มเท ให้กับวัดของเรา นะสมกับชื่อแล้วล่ะ ดอนทอยสู้ไม่ถอยสมชื่อแล้วนะ เอาละวันนี้ เราฉลองตรงวันพอดีเลย สมโภชนักบุญยอแซฟ นักบุญยอแซฟ เป็นนักบุญ ที่ยิ่งใหญ่ รองจากพระแม่มารี เพราะนักบุญยอแซฟเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับพระเยซูเจ้า มากที่สุด เหมือนกับแม่พระ และนักบุญยอแซฟเป็นผู้ที่ ร่วมกับแผนการของพระเป็นเจ้า ที่ ให้การมาบังเกิดของพระเยซูเจ้านั้นเป็นอันสำเร็จ และให้การมาไถ่บาปของพระองค์เป็นอันสำเร็จเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนักบุญยอแซฟ จึงเป็นนักบุญที่ยิ่งใหญ่ รองจากแม่พระ พระศาสนจักร ให้นักบุญยอแซฟเป็นองค์อุปถัมภ์ของพระศาสนจักรสากล และยังเป็นองค์อุปถัมภ์ของกรรมกร ดังที่เรารู้แล้วนักบุญยอแซฟมีอาชีพเป็นช่างไม้ แน่นอนนักบุญยอแซฟ เป็นแบบอย่างให้เรา และเป็นผู้ที่คอยปกป้องครอบครัวของเรา เราถวายครอบครัวของเราให้นักบุญยอแซฟดูแล และเวลาที่เราใกล้ตาย เราก็มักจะสวดขอนักบุญยอแซฟให้เราตายดี ตายในศีลในพรของพระเป็นเจ้า พี่น้อง นักบุญยอแซฟ พระคัมภีร์เรียกท่านว่าเป็นผู้ชอบธรรม เป็นผู้ชอบธรรม นักบุญยอแซฟเป็นผู้ชอบธรรมเพราะอะไร ก็เพราะว่าท่าน ไม่ได้เอาใจของตัวเองเป็นใหญ่ เพราะว่าท่าน มั่นกับพระนางมารี และอีกไม่นานก็จะแต่งงานกัน แต่เมื่อท่านรู้แผนการของพระเป็นเจ้าแล้ว ที่จะให้พระเยซูเจ้าพระบุตรของพระเป็นเจ้ามาเกิดในครรภ์ของพระนางด้วยอำนาจของพระจิตเจ้า นักบุญยอแซฟแทนที่จะ โกรธ แทนที่จะใช้อารมณ์ แทนที่จะอาละวาด หรือแทนที่จะทำ ทำร้ายพระนางมารีไม่เลย นักบุญยอแซฟ คิดหาวิธีทำยังไงพระนางมารีจะไม่เสียหายจะไม่เสียชื่อเสียง นักบุญยอแซฟเป็นคนที่มีน้ำใจงาม เพราะฉะนั้นท่านไม่เอาใจของตัวเองเป็นหลักเป็นใหญ่ แต่ท่านฟังเสียงของพระ ท่านเป็นผู้ที่ หาความเงียบสงบ ภาวนาและแก้ปัญหา ด้วยการสวดภาวนา ในพระวรสารบอกว่านักบุญยอแซฟคิด คิด จะแก้ปัญหานี้อย่างไง เพื่อพระนางมารีจะได้ปลอดภัย ท่านคิดจนถึงว่าท่านหลับไป ขณะที่ท่านคิดจนถึงหลับนั้น แน่นอน นักบุญยอแซฟสวดภาวนาด้วยไม่ใช่คิดเฉยๆสวด ขอพระเป็นเจ้าดลจิตดลใจ ให้ลูกมีทางออก ให้ลูกรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดอะไรคือน้ำพระทัยของพระ อย่าให้เป็นไปตามน้ำใจของลูก นักบุญยอแซฟเป็นผู้ชอบธรรมเห็นไหม ท่านไม่เอาตัวเองเป็นใหญ่ แต่เอาน้ำพระทัยของพระเป็นใหญ่ แล้วที่สุด เวลาที่ทูตสวรรค์บอกความจริงกับท่านในความฝัน นักบุญยอแซฟตื่นมา ท่าน ทำตามพระเป็นเจ้าบอกทุกอย่าง เป็นท่าทีของบุคคลที่ไว้วางใจในพระเจ้า นักบุญยอแซฟมอบชีวิตของตนทั้งหมดให้กับพระ และสิ่งที่ท่านแสดงออกว่าท่านเป็นผู้ชอบธรรม ก็คือท่านวางใจ วางทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในมือของพระ อะไรจะเกิดขึ้น แล้วแต่พระเป็นเจ้า และเราก็เห็นชีวิตของนักบุญยอแซฟ เป็นชีวิตที่ชิดสนิทกับพระ เป็นชีวิตของการภาวนาเสมอ เวลาที่ทูตสวรรค์บอกว่ายอแซฟ เอาพระนางมารีและพระกุมารเยซูหนีไปอียิปต์นะ ให้พ้นจากเงื้อมมือของกษัตริย์เฮโรด ยอเซฟไม่ได้พูดอะไรมาก ท่านอยู่กับท่านอยู่กับความเงียบและการภาวนา แล้วท่านก็ทำตามสิ่งที่ทูตสวรรค์บอก เพราะฉะนั้นพี่น้อง พ่ออยากบอกกับพวกเราว่า พวกเราลองดูซิว่านักบุญยอแซฟสอนเราอะไร หรือว่าเราชอบนักบุญยอแซฟตรงไหน สิ่งที่พ่อคิดมองดูนักบุญยอแซฟก็คือ พ่อชอบตรงที่นักบุญยอแซฟท่านอยู่กับความเงียบและการภาวนา พ่อคิดว่าชีวิตคริสตังของเราต้องมีสิ่งนี้ การเป็นคริสตัง การเป็นคริสตชนที่ทำยังไงเราจะเป็นคริสตชนที่เข้มแข็ง ทำยังไงเราจะเป็นคริสตชนที่มีความเชื่อมั่นคง เราต้องมีความสัมพันธ์กับพระ ถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์กับพระ ความเชื่อของเราจะอ่อนแอ เวลาที่เรามีปัญหา มีความหนักอกหนักใจ เราก็มักจะท้อถอย ฉะนั้นเราต้องมีความสัมพันธ์กับพระ ความสัมพันธ์กับพระก็คือการภาวนา อยู่กับความเงียบ ตั้งตนอยู่ต่อหน้าพระ ภาวนาฟังเสียงของพระ แสวงหาน้ำพระทัยพระเป็นเจ้า ชีวิตของการภาวนาหรือความสัมพันธ์กับพระ ถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับกิ่งไม้ที่ติดกับลำต้น พระเยซูเจ้าบอกว่าเราเป็นลำต้น ท่านเป็นกิ่งก้าน กิ่งก้านใดที่ยึดติดกับลำต้นจะเกิดผล กิ่งก้านใดที่ตัดขาดจากลำต้นก็จะเหี่ยวตาย พระเยซูเจ้าบอกพระองค์เป็นลำต้น พระเยซูเจ้า พระองค์บอกให้เรารู้ว่าชีวิตของเรานั้นต้องสัมพันธ์กับพระองค์ พวกเราเข้าใจดี พวกเราทำไร่ทำนาทำสวน เราปลูกอะไรก็ตาม เราต้องรดน้ำ พรวนดินใส่ปุ๋ย ถ้าไม่งั้นมันก็ตายไม่เกิดผล ชีวิตวิญญาณของเราเหมือนกัน ถ้าเราไม่หล่อเลี้ยงด้วยการสวดภาวนา วิญญาณของเราก็จะเหี่ยวแห้ง อ่อนแอ และแพ้การผจญ ในยุคสมัยของเรานี้เป็นยุคสมัยที่ต้องการ ต้องการ เราต้องมีชีวิตของการภาวนาในยุคสมัยนี้ เพราะยุคสมัยนี้ เป็นยุคสมัยที่ มีความเจริญรุ่งเรืองมาก และเป็นยุคสมัยที่มีสิ่งดึงดูดมากมาย ฉะนั้นถ้าเราไม่มีชีวิตของการภาวนา เราจะไหลไปตามกระแสของโลกแน่นอนพี่น้อง เพราะฉะนั้นพ่อเห็นพี่น้องมาวัด พี่น้องมีเวลาสวดภาวนาส่วนตัวที่วัดหรือที่บ้าน บางคนมีแท่นพระ ทุกวันจะยืนที่หน้าแท่นพระ เด็กบางคนครูคำสอนจะพามาเฝ้าศีล มีวัดบางวัดหลังเลิกเรียน เด็กจะยังไม่กลับบ้าน ครูจะพาเด็ก นักเรียนทุกคนเดินเป็นแถว ให้มาเยี่ยมพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิทก่อน แล้วให้กลับบ้าน นั่นแหละ คือการ แสวงหาความเงียบภาวนา ใจเราจะได้สัมผัสพระเป็นเจ้า ถ้าใจเราไม่รู้จักเงียบ เราจะไม่สัมผัสพระ เพราะฉะนั้นชีวิตคริสตังของเรา เราต้องเริ่มตั้งแต่เป็นเด็ก ให้มีชีวิตของการภาวนาสัมผัสพระเป็นเจ้า พ่ออยากเชิญชวนพี่น้องทุกคน พี่น้องที่มีแท่นพระที่บ้านเด้อ พ่อมั่นใจว่าที่บ้านพี่น้องมีไม้กางเขน หรือไม่ก็มีรูปแม่พระรูปพระเยซูเจ้า หรือพี่น้องบางคนอาจจะจัดเป็นแท่นพระหรือเป็นห้องพระในบ้าน พ่ออยากบอกว่าทุกวัน อย่าลืม ให้หยุดอยู่หน้ารูปกางเขน หยุดอยู่หน้าแท่นพระเสียก่อนทุกวัน สวดเสียก่อน เงียบในใจเสียก่อน ให้พระเป็นเจ้าสัมผัสใจเราแต่ละวัน ให้เรามีชีวิตของการภาวนา แล้วหลังจากนั้นพี่น้องจะไปทำงานก็ไป เอาละนี่คือตัวอย่างของนักบุญยอแซฟ พระสันตะปาปาฟรังซิส ในห้องทำงานของพระองค์มีรูปนักบุญยอแซฟอยู่ในห้อง เป็นรูปนักบุญยอแซฟนอน <laughs> เสร็จแล้วพระสันตะปาปา มีความหนักอกหนักใจอะไร พระองค์จะเขียนใส่กระดาษ และพระองค์ก็จะสอดที่ ใต้รูปนักบุญยอแซฟที่กำลังนอน เพราะว่านักบุญยอแซฟนอนหมายความว่าท่าน คิดเรื่องแม่พระจะแก้ปัญหายังไง แล้วท่านก็ภาวนาจนหลับไป พระสันตะปาปาก็เลยเลียนแบบเอาปัญหาของพระศาสนาจักรทุกอย่าง เขียนใส่กระดาษ แล้วสอดใต้รูปนักบุญยอแซฟที่กำลังนอนอยู่ อันนี้ก็เป็นข้อคิดสำหรับเรานะ ว่าเราต้องมี เราต้องเลียนแบบนักบุญยอแซฟ วันนี้ก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่มา และก็ลูกๆที่จะรับศีลมหาสนิทและศีลกำลัง ก็ขอให้เราได้เลียนแบบนักบุญยอแซฟนะลูกนะ แล้วเราจะได้มั่นคงในความเชื่อ และเราจะได้ไม่หลงทางไปกับกระแสของโลก ขอพระเจ้าโปรดให้เราทุกคนมีชีวิตของการภาวนา สัมพันธ์กับพระเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน